ต่อเลยจากกับเหล่าเลเซอร์จ้า5หนุ่ม
จัดมา
LAZ1 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้าอู๋ออฟโรดไดมอนด์เจเลอร์แล้วก็เป็นต่อนั่นเองนะคะแหมกลุ่มนี้ไปไหนมาไหนก็แฟนคลับแน่นแล้วที่สำคัญเห็นเขาออกสเต็ปแต่ละที
โอ้โหแน่นมาก
แฟนๆ วอร์มคอส่งเสียงกรี๊ดแน่นสยามสแควร์ตามในภาพเลยค่ะ
อ่ะไอ้หน่อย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 
ฮะอะไรอะอะไรไปไหน
พยายามตามน้องอะมันได้แค่นี้จริงๆเลย โอ้โห
โอ้โห
นี่สยามแทบแตกเลยนะ
น่ารักมาก
โอ้
เราชอบมากแก๊งเนี้ยเวลาไม่ว่าเขาจะร้องอะไรเต้นเขาจะเป๊ะทุกองศาแล้วท่าเขาว่าเป็นท่าจำคุณผู้ชม
ใช่ พี่เดียจะบอกว่าเป็นหนึ่งกลุ่มที่ไม่ใช่แค่แฟนคลับที่เห็นแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นนะฮะคนอื่นที่อาจจะไม่ได้ตามงานน้องที่เดินอยู่รอบๆหยุดถ่ายคลิปทุกคน
ค่ะ ก็ต้องดูอ่ะดูดีนี่เราดูเรายังเพลินเราอยากเต้นตามเลยคุณผู้ชมแล้วนอกจากมาเสิร์ฟความฟินแบบนี้แล้วนะคะทั้ง
สะกดอยู่เลย ครับ
5 หนุ่ม LAZ1 เขามาเผยความพร้อมด้วยจ้ะสำหรับ Once Last One Goodbye Party
อ่ะ ครับ
ที่ทั้ง 5 หนุ่มเนี่ยบอกเลยว่าพร้อมมากมีเซอร์ไพรส์เด็ดๆมาฝากแน่นอนค่ะ
มีร้อยให้ล้านไปแล้วตอนนี้
บอกเลยว่าเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์น้ำท่วมแน่เพราะเหงื่อต้าห์อู๋เหงื่อ น้ำตาด้วยเหงื่อต้าห์อู๋ด้วยครับ
เออจริง
คือด้วยความที่มันเป็นคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตที่พวกเราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาร่วม moment ด้วยกันนะครับเราก็เลยอยากทำให้งานมันอบอุ่น
เรียกได้ว่ามันเก็บบรรยากาศแบบความทรงจำดีๆร่วมกันครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับผมก็เป็นที่คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยแบบไม่ใช่แค่ ทุกคนที่ตื่นเต้นพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันนะครับที่จะได้แบบว่าโชว์แบบผลงานสุดพิเศษออกไปด้วยแล้วก็มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ LAZ1 ด้วยนะครับผมมาร่วมสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะครับ
โอ้โหถ้าอยากไปดูทำไงดีอะพี่เดียซื้อบัตรทันไหมอะ
คือตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย2 รอบนะคะขายหมดทุกที่นั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่เหลือแล้วเหรอ
แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณไม่ต้องเสียใจเพราะที่นั่งนั้นคุณนั่งดูที่บ้านได้ด้วยนะคะ
ยังไงนี่ยกเก้าอี้โซฟามารอแล้วนะ
มีบัตร อ้าวบ้านใครเป็นที่นั่งแบบไหนจัดการได้เลยเพราะมีบัตรแบบ
เหรอ
live streaming นะคะที่แฟนๆจะได้ดูกันไปสดๆทุกอรรถรสไปพร้อมกันเรียกว่าดูพร้อมกันไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกเลยคุณดูได้หมดซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจเก้าอี้อาจจะมีไว้นั่งแป๊บๆแล้วก็ลุกขึ้นเต้นไปพร้อมกันก็ได้กับความสนุกสนานนะคะของ
อ่าฮะ อือหือ อือหือ อ่า
5 หนุ่ม LAZ1 วันที่ 11 มีนาคมนี้นะคะเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
โอ้โหต้องยอมรับจริงนะว่าความแรงของเขาหยุดไม่อยู่จริงๆ